อ่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์
มีคิดจะง้อกันบ้างเลยเหรอ
กูไม่ผิดไง กูไม่ผิดค่ะ ทักทายช่วงตี 3นะคะทุกท่าน อีเจ๊งอนค่ะ หนีลงไปข้างล่าง เราคงคิดว่าเราคงไปง้อมัน ไม่จ้ะ เดี๋ยวเอาผ้าห่มไปให้มัน มันอยากอยู่ข้างล่าง ก็ให้มันอยู่ไป แล้วก็เอาผ้าห่มไปให้มันนอนข้างล่าง เป็นการสนองไง ไปกันจ้ะ อ่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์
มีคิดจะง้อกันบ้างเลยเหรอ
กูไม่ผิดไง กูไม่ผิดค่ะ
เออ ด่าได้ทุกวี่ทุกวัน ด่าแล้วก็นักกันหนา แค่เครื่องสำอาง แป้งเครื่องสำอางก็บ่น ทำอะไรก็บ่น ห้องไม่เก็บก็บ่น บ่นทุกอย่าง ด่าก็ด่าทุกคน ง้อเลย
เอา เดี๋ยวผมมาให้ เอา นอนก็นอน เอา เอ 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 นะ เอ เอ นะ ฝันดี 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 ฝันดี
บอกว่าให้ง้อ
กูไม่ง้อ กูไม่ได้ผิด
ง้อ ง้อเลย
ไม่ง้อ ไม่ได้ผิดซะหน่อย
เร็ว ไป ไปเลย
อะไร
ยืนอยู่นี้
ทำไม โอเค ฝันดี ปิดไฟละ
เดินมานี่ รีบไปไหน มาตรงนี้เร็ว สาม สอง หนึ่ง
ฝันดี ไปละ
มานี่
อะไร มึงต้องการอะไร ต้องการอะไร เป็นไร กูต้องโกรธใครอีเจ๊ ไม่ใช่มึงมาโกรธกู กูต้องเป็นคนโกรธมึง
มานี่เร็ว
มึงทำเครื่องสำอางกูพัง อ่ะ ห่มผ้าให้แล้วนอน นอน
พังแค่นิดเดียวเอง ไม่เห็นเยอะไหนเลย ไม่แค่แตกเองนะ คุชชั่นตกแตกไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เหมือนแป้งเลย เร็ว ง้อก่อน เร็ว
ฝันดี ฝันดี กูไปละ
มาง้อ
ก็กูไม่ผิด
มาดิอู
กูไม่ผิด
หล่อนอย่าลีลาดิ สาม สอง
ก็กูไม่ผิด แล้วกูทำไมกูต้องง้อ กูไม่ง้อ กูไม่ผิด มึงอะต้องขอโทษกู มึงเป็นคนทำ มึงต้องง้อกู ไม่ใช่กูมาง้อมึง
เมื่อกี้ให้พูดคำว่าอะไร
ขอโทษเดี๋ยวนี้
อี ง้อแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หายงอนนะหายงอนแล้วเย้หายงอนแล้วไม่เรื่องแค่นี้เลย มา
มึงไปไหน
ฮะ
มึงไปไหน
เอาก็เตอขอโทษฉันแล้ว
กูยังไม่ได้ขอโทษเลย
พูดแล้วเมื่อกี้ขอโทษในภาพในกล้องก็มี
มึงไม่นอนนี่เหรอ
ไม่
ไปไหน
หายงอนแล้ว แค่นี้ก็จบเรื่อง อย่านะเดี๋ยวเดินไปอีกนะเดี๋ยวลงไปอีกนะ
ไปสิ
ไม่ไปไม่ไปหรอกเดี๋ยวก็มาขอโทษอีก
ไปดิ
หายงอนแล้ว คิดถึงแม่ไหมลูก ขาวขาว
นอนเลยเหรอ
ไปใช่ เออขอโทษฉันแล้วง้อแล้ว
ตอนไหน
ก็พูดเมื่อกี้อยู่เดี๋ยวลงไปอีกนะเดี๋ยวลงเดี๋ยวอย่า อุตส่าห์หายงอนแล้ว ว้ายนอนกันเลย
สักที
โอ๊ย